ครับวันนี้อยู่กับซ่อมเองประหยัดกว่านะครับ วันนี้ก็ จะมาเปลี่ยนแบตนะครับ โทรศัพท์มือถือ SAMSUNG นะครับ ตัวนี้เป็น S8 Plus นะครับ แบตเสื่อมนะครับ แล้วก็สั่งซื้อแบตมา ตัวนี้มีประกัน 1 ปีนะครับ ยี่ห้อ LEEPLUS นะครับผม แล้วก็ แถมนะครับชุดเครื่องมือเปลี่ยนมาให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะมีไม้งัดไขควงอะไรต่างๆนะครับ เป็นอุปกรณ์ นะครับ มีแผ่นตัวดูดกระจกนะครับ ตัวไม้งัด ไขควงนะครับ เบอร์ต่างๆ อันนี้เขาก็จะแถมมาให้นะครับ ก็ตัวปิ๊กงัดเปิดฝานะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวแบตนะครับ ตัวนี้ก็จะประกัน 1 ปีนะครับผม รับประกัน 1 ปี ทางร้านเขาก็จะแปะวอยมาให้นะครับ แบบนี้ นะครับ โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา เปิดฝาตัวนี้กันนะครับ ก็ ตรงนี้จะใช้วิธีการงัดนะครับ ตามขอบตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ตัวงัดนะครับ ก็สามารถใช้ไพ่ได้นะครับ บางๆ แล้วก็ถ้าใคร มีไดร์เป่าผมนะครับ ก็มาช่วยเป่า ตามขอบเนี่ยนะครับ เพื่อให้กาวมันคลายตัวอ่อนลงนะครับ โอเคครับ อันนี้ปิ๊กผมว่ามันหนาไปนะครับ ผมก็ ไม่ได้ใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นที่งัดนะครับ ตัวนี้ลองแซะดู นะครับ ผมจะค่อยๆไล่ไปตามขอบก่อนนะครับ สิ่งที่ระวังเราต้องระวังช่วงนี้นะครับ จะมีสายแพรกล้องอยู่นะครับ ออกแล้วนะครับ ครับออกมาแล้วครับตัวนี้ก็ที่งัดก็ประมาณ10 บาทนะครับ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยครับตามขอบนี่ก็จะมี คราบกาวอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดแล้วก็หยอดกาวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ connect แบตนะครับ ค่อยๆเคี่ยว ครับกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ ยังปลอดภัยนะครับก็ มีรอยอาร์คอยู่ตรงนี้นะครับ ข้อผิดพลาดจากเมื่อกี้ก็คือเนี่ยครับเอาไปเอา โลหะแซะนะครับต้องใช้พลาสติก ก็ เสียวอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็เกือบไปโชคดีมากนะครับผม ก็ ใครเห็นแล้วก็ระวังนะครับ ถ้าจะทำตามก็ อย่างที่บอกนะครับโอ้โหตื่นเต้นอยู่เลยมือไม้สั่นนะครับ ก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับทำเกี่ยวกับพวกแบตลิเธียมเนี่ยมันอาจจะระเบิดได้นะครับดูหลายๆคลิป ก็ถือว่าวันนี้โชคดีมากนะครับพอแบตมันอาร์คแล้วมันร้อนเนี่ย ก็สามารถดึงแบตออกมาได้นะครับตอนนี้ก็ เอาวางใส่ถังไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะแยกเอาไปทำลายต่างหากนะครับก็อันตรายมาก เดี๋ยวมาซ่อมกันต่อนะครับก็เดี๋ยวจะเช็ดพวกคราบกาว ตรงนี้ออกนะครับ โอเค ผมจะใช้เป็นเทปกาวแบบบางนะครับ เครื่องขึ้นเตือนว่าอุณหภูมิสูง ว่าได้ 32 แล้วครับ ลอง ชาร์จสักครู่ โอเค เราได้โทรศัพท์กลับมาแล้วนะครับ แบตมี 15% โอเคเราก็ปิดประกอบเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กาวเบอร์ E8000 นะครับ เป็นกาวใส หยอดไปตามขอบ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้กาวแห้งนะครับ สักชั่วโมงเดี๋ยวเราก็ มาเปิดชาร์จดูกัน ครับก็อยู่ระหว่างทดสอบชาร์จไฟเข้านะครับ แล้วก็รอกาวแห้งด้วย ก็แวะไปดูแบตมานะครับ สภาพก็แบตบวม นะครับ แล้วก็มาอ่านที่กล่องนี้นะครับ ว่า ตัวแบตตัวของ LEEPLUS เนี่ยเขามี ระบบป้องกัน battery ระเบิดนะครับ แล้วก็มี IC ป้องกันการลัดวงจร และตัดไฟอัตโนมัตินะครับ ผมก็เลยคิดว่าเจ้าแบตแท้ ของ SAMSUNG เนี่ยมันน่าก็จะมีระบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นแบตมันน่าจะระเบิดไปแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าพอไปถ่ายดู เดี๋ยวผมจะ insert รูปให้ดูนะครับ แบตเนี่ยมีการบวมนะครับ มีการ ปรินะครับ แต่ว่า มันไม่ระเบิดนะครับ ก็คาดว่าตัวแบตแท้น่าจะมีระบบป้องกันการระเบิดอยู่นะ มันก็ตัดไฟไปนะครับ ก็จากที่เห็นที่เปิดเครื่องมาเมื่อกี้มันก็แจ้งว่าเครื่องมีอุณหภูมิร้อนนะ ผมก็มี ไอ้เจ้าที่วัดอุณหภูมิเนี่ย ตอนแรกก็ไปส่องวัดนะครับ ก็ แบต ถ่ายไปที่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็วัดอุณหภูมิดูมันก็ขึ้นไปที่ 36 37 38 39 นะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะระเบิดแล้วนะครับ เตรียมกระมังอะไรไปครอบนะครับ เรียบร้อย ปรากฏว่า ใจก็ห่วงโทรศัพท์กลัวโทรศัพท์เสียนะครับ ก็ดู ว่ามันเริ่มอุ่นลงนะครับ อุ่นลงผมก็ไปแงะเอาแบตออกมานะครับ อะไรเรียบร้อย ก็มาประกอบอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเนี่ยนะครับ ได้ 26% แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะฝาแล้วลองเปิดเครื่องนะครับ ก็เป็นข้อควรระวังนะครับ ก็ อะไรที่เป็นแบตนะครับ ก็อย่าเอา อะไรเป็นโลหะไปงัดมันนะครับ เพราะไม่คิดว่ามันจะสะกิดนิดเดียวแล้วก็จะช็อตแบบเมื่อกี้นะครับ ทั้งที่ ก็ดูคลิปมานะครับ เปลี่ยนแบตระเบิดอะไรเนี่ย พยายามระวังแล้วแต่ก็ แป๊บเดียวเอะใจลืมไปนะครับ ลืมไปอยากได้อะไรบางๆพอดีตัวนี้มันหนาไปหน่อย นะครับ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้แป๊บเดียวจริงๆนะครับ ก็อยากจะย้ำเตือนกันนะครับ ก็อย่าประมาทนะครับ ขนาดผมนี่ ก็ คิดไว้แล้วนะครับ คิดไว้แล้วก็ยังลืมพลาดจนได้นะครับ เนื่องจากตัวเองไม่ได้มีความชำนาญนะครับ แล้วก็ นะครับ เลินเล่อไปนะครับ ก็ เกือบไปแล้วนะครับ เกือบไปแล้วก็โชคดีที่แบตเขาตัดไฟไปนะครับ ไม่มีการระเบิดฟู่ขึ้นมานะครับ ก็โชคดีมากๆนะครับ โทรศัพท์ก็ไม่เสียนะครับ ก็ยังอยู่กับเรา ก็ แสดงว่า SAMSUNG นี่ก็ทำแบตมามีคุณภาพจริงๆนะครับ โอเค ส่วนแบต LEEPLUS นี่ก็ น่าจะโอเคนะครับ มีระบุไว้ อยู่ที่ข้างกล่องนะครับ มี IC ป้องกันการลัดวงจรกันการระเบิดตัดไฟนะครับ โอเค กาวน่าจะแห้งสนิทแล้วนะครับ ก็ ฝาก็แนบสนิทดีนะครับ ไม่มีการอ้ากาวแห้งแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวดู สุขภาพแบตนะครับ เมนูสุขภาพแบต เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วเดี๋ยวมาดู การจัดการเกี่ยวกับโทรศัพท์ ข้อมูล battery นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ในคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ด้วยความตื่นเต้นนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับ ด้วยความระมัดระวังทำอะไรเกี่ยวกับ battery พวกลิเธียมนะครับ ก็ อย่าใช้ อะไรที่เป็นโลหะนะครับ ไฟสะกิดนิดเดียวนะครับ ระเบิดได้ ง่ายๆเลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ถึงตอนนี้ก็ใครถูกใจก็กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe กันนะครับ สวัสดีครับ